าฮ <c oughs> คลิกที่นี่เพื่อกด s <c> u <oughs> b s r r i e ด้วยครับเพื่อนๆช่วงนี้มีแรงสาสะเทือนเพิ่มขึ้นเราจึงต้องเตรียมรับมือกับเหตุแ่นดินไหววันนี้อาสาสมัครของเราจะมอบชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้กับทุกคนไงวิสเกอร์รับไปสิขอบใจเดี๋ยวก่อนนะขอให้คุณคาเทอพิล่าด้วยสิคาเทอพิล,ล่าเหรอ งั้นเอาอันนี้ไปขอบใจเฮชุกเฉินเราต้องไปแล้วบายบายเฮคัาเตอร์พิล่าฉันเอาชุดชุกเฉินมาให้เออคาเตอร์พิล่าทำไมนายม้วนตัวแบบนั้นล่ะเฮ้้ยฮฮึ ข้อขอ,ขอเกิดอะไรขึ้น,น,นงูกะปะสัตว์เลื้อยคาน,น,นเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมกู้ภัยแผ่นดินไหวเขามีหน้าที่หาสัตว์ที่หายไปเมื่อเช้านี้เขาเกิดอุบัติเหตุขณะออกไปมอบอุปกรณ์ฉุกเฉินเขาต้องการความช่วยเหลือเข้าใจแล้วสุดยอดหน่วยกู้ไภัยไปไเลย เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุนะแต่ฉันต้องออกไปมอบชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินฉันต้องรีบแล้วล่ะอดทนหน่อยสุดยอดหน่วยกู้ภัยกำลังมาแล้วเอ,อเขามาแล้วคุณรู้กับปะรู้สึกยังไงบ้างฉันรู้สึกเวียนหัว และมองเห็นไม่ค่อยชอดัด <G ül üyor> ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยเองข้าหนูดูกใกล้ๆอยเริ่มการวิเคราะห์ ลออกมาแล้วพิษออร์แกนของเขาได้รับบาดเจ็บพิษออร์แกนเหรอคุณมูกับปากใส่ตาสั้นมากมีรูเล็กๆระหว่างตาและรูจมูกซึ่งเรียกว่าพิษออร์แกนมันช่วยตรวจจับสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆเพราะพวกมันไวต่อความร้อนมากอ่าเข้าใจแล้วผมจะรักษาคุณเองขอบใจเริ่มการย่อส่วน อยู่ไหนนะอฮะฉันเจอบาดแพลแล้วคลื่นแสงมิวมิวเรียบร้อยแล้ว เห็นชัดแล้วฮะทำไมบ้านมันสั่นล่ะไม่นะแผ่นดินไหวดิแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวทำยังไงดีอย่าไจดนบอกป้าหัวนายไว้ไปหาที่ปลอดภัยกันทางนี้เร็วเข้าควรระวังด้วยมวมนั้นอันตรายไปหลบอยู่ใต้ต้น แต่ตอนมีชีเไม่พอสำหรับทุกคนเมียวเมเข้ามาหลบในห้องนะ้ำเร็วเข้าหลบเข้ามุมเร็วหยุดแล้วมากับฉันได้เลยไปกันเถอะออกจากที่นี่เร็ว ระว่างแผ่นดินไว้อย่าใช้ลิฟ์เด็ดขาดให้ใช้บันไดโอ้โหเเหที่เปิดมีสูตรพักที่ฉุกเฉินแล้วค่ะปลอดภัยแล้วกิกิดูสิ ม,มีใครในนั้นน่ะกิก๊กมาทางนี้ตรงนั้นฉันได้ยินเสียงนกวีดคุณงูกับปะกเป็นผู้ค้นหาผู้รอดชีวิตเขาช่วยเราได้เข้าใจแล้ว้าอ,อยู่ตรงนั้น อาเธอพิลาตื่นเถอะมองฉันสิฉันกลัวนะฉันกลัววิสเกอร์อยู่ในนั้นเราต้องช่วยเขาออกมาเฮตชุกชฉดฉันจะโทรเรียกศูนย,ย์ใหญ่ขอ้อข้อวิสเกอร์ติดอยู่ในตึกนั้นเราต้องการให้ช่วยเข้าใจแล้วแฮงโมเน่กิกี้ต้องการให้ช่วยได้โปรดไปเดี๋ยวนี้ สุดยอดหน่วยกู้ภัยไปกันเลย วิสเกอร์ออกมาไม่มีปัญหาฉันพร้อมแล้วร่มทำงาน ราไม่เป็นไรเย้เจ๋งมากสุดยอดหน่วยกู้ภัยพวกเธอช่วยทุกคนไว้ขอบใจสำหรับความกล้าหาญเปลดอะไรขึ้นวิส คาปิลาฉ,ฉันฉันหาคาตาผิลาเพื่อนฉันไม่เจออย่าร้องสิดูนี่เอ้าคาตาปิลา <c ười> ขอบใจกีกีก <c ười> โย<อ>เขาตื่นแล้วโอ้ว้าวเขากลายเป็นผีสเสื้อหละ <c ười>

อืมว้าวกลิ่นหอมจัง <ฮะ S 1> ฉันได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยแต่ฉันยังไม่ได้ทำเลย <c oughs> โอ้ฉันไม่รู้ทำไมถึงไม่มีแกส๊สประชาชน<อ> <c oughs> ที่รักระบบแก๊สในเมืองถูกตัดเรากำลังหาทางซ่อมอยู่แผนฉุกเฉินเริ่มทำงานไปฉุกเฉินไปกันเถอะโอ้โอ,โอฉันรอซุปอยู่เนาะ <c oughs> พอคเกิดอะไรขึ้นตัวตุ่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประสาทดมกลิ่นเฉียบแหลมช่างซ่อมท่อแก๊สเขาเป็นลมตอนที่สำรวจท่อแก๊สรั่วเขาต้องการความช่วยเหลือสุดยอดหนยกู้ภัยไปเลย แสงแดดแรงจังหน่วยกู้ภัยอยู่ไหนนะเนอะแล้กู้ภัยนี่ได้โปรดพาฉันไปในที่ที่ไม่โดน<ะ>แสงแดดด้วย<ะ>ออคุณโมเร่ <c oughs> คุณกลัวแสงแดดหรอครับใช่ฉันรู้สึกไม่ดีเลยขนตรวจหน่อยนะคะ เริ่มการวิ่งครับ เขาบาดเจ็บเพราะโดนแดดเผาเขาเสียประสาทการดมกลิ่นเข้าใจแล้วมาเริ่มการรักษากันอยอดส่วน โอ้เจอแผลแล้วสุดยอดเครื่องรักษา อาฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วขอบใจนะไม่มีปัญหาไม่นะฉันได้กลิ่นแกส๊สพี่จะไปช่วยคุณโมเร่มีแก๊สลอยขึ้นมา มันเก่ามากกลิ <S <S ่นแก๊สแรงมากรอยรั่วอยู่แถวนี้นะมีน้ำรั่วมากขึ้นด้วยอืมเพราะท่อแก๊สขึ้นสนิมเลยทำให้เกิดรอยรั่วเราต้องซ่อมมันเดี๋ยวนี้เลยโอ้ไม่นะท่อประปาตา เอาแห้งมาให้เราหน่อยเข้าใจแล้วแห้งกี้กี้ขอให้นายไปช่วยได้โปรดไปเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วแห้งพวกยิ่งใหญ่แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง Hắn mò leo Hát Sụp nát ở hình này Ok Chúa mưu đầy lời ฮะฮะแฮงระดับน้ำพอกขึ้นเกิดอะไรขึ้นดูหมอือนท่อทุกอะไรอุดนอกฉันจะไปดูเอง Sky-Klang! ไปแล้วคุณมมเรคคุณควรสวมหมวกนีรภัยนะเรียบร้อยไปกันเถอะกี่กีไม่เป็นไรนะฉันสบายดีซ่อมเท่าเรียบร้อยฮะโ สุดยอดทีมกู้ภัยเธอทำได้ดีมากขอบคุณมากนะโมเร่ล่ะผมอยู่นี่คุณโมเร่ระบบส่งแก๊สใช้ได้แล้วขอบคุณนะด้วยความยินดีเทสมนตรีผมขอมหมวกใบใหม่ด้วยได้ไหมเพราะความปลอดภัยต้องมาก,ก่อนบาย,บาย <l oss> สุดยอดหน่ยทัพไจะช่วยคุณเองเลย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 ดูสิมีอะไรสองแสงด้วยรีบไปดูกันเถอะอะไรที่อยู่ในถ้ำมันต้องวิเศษแน่ต้องไปตามเจ้านายมาซะแล้วอ๋อง่ายคุณแม็ก์ คุณมาทําอะไรที่นี่ครับอโอมาไม่มีอะไรฉันขออยู่คนเดียวยุ่งอยู่น่ะโอ้ให้ผมช่วยนะอไม่ไม่อย่าไปพ้นเอี๋ยวครับแจ้งมาช่วยเราโอ้อ้อัจาร์มาแล้ว ขอบคุณพระเจ้าเธอคนไม่เป็นไรนะไม่นะเราติดอยู่ในถ้ำเธอทําให้ทุกอย่างพังหมดอทำยังไงดีล่ะคะว้าวมาทํานี้เร็วว้าวมันสวยงามมาก ้พวกเธอเป็นอะไรกันน <occasions> <onents Bana avec behaviour> ่ะโอ้โหโอ้โหในคริสตันนี่คุณแม็กซ์ให้ผมช่วยนะโอ้ รพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้มิวมิวระวังด้วย ทังล่างคืออะไรในนี้มันร้อนจังแมกมามันคือแมกมาสีแงะแกะจะต้องกลายเป็นหมายยางแน่เลยฉันรู้แล้วถ้าข้ามไปอีกด้านได้เราก็จะปลอดภัยมาข้ามไปกันเถอะ<ๆ>ว้าวพิเศษมากให้ฉันไปก่อนอะ รอดแล้วขอบคุณครับคุณแม็กซ์ไม่นะฉันก็รอดแล้วไม่นะจะทำอะไรลงไปไม่นะ้ทำยังไงดีจะทำยังไงดีทำยังไงดีเจ้านายคงจะไม่ได้เห็นหน้าผมอีกแล้วช่วยผมทีโอ้โหโ้ยแย่ รน่ขึ้นไนมร้อนต้องเลิอฉันสามล้างฉันอยากกลับบ้านทุกคนใจเย็นก่อนไปทางนั้นกันเถอะ มันจะต้องมีทางออกอื่นแน่ใช่ไปกันเถอะไม่มีทางอื่นสินะร้อนจังเลยอ๋ออ๋ออ๋อฮะฮะฮะนี่ฉันลอยได้เหรออ๋อมิวมิวมาทางนี้เร็วว้าวฉันทำได้ เฮ้ทุกคนฉันว่าฉันเจอทางออกแล้วทางออกแล้วสูงจังเลยเธอคิดจะบินออกจากถ้ำรึไงบินขึ้น บินขึ้นฮ่า,า <S 2> <S 2> เราบินออก <S <S 2> <S 2> จากถ้ำได้นี่

บางทีมันอัดดักเกินไประวังนะทุกคนผู้ชมยังไงดีโลผู้ชมยังเงยดีล่ะไม่นะคุณแม็กซ์โยนคริสตัลทิ้งแล้วไม่ฉันไม่อยากโยนมาทิ้งหรอกร้อนสุดสุดเลยร้อนมากอาะ เราทำได้ว้าคริสตันหายไปไหนโอ้คริสตันของฉัน